ทองหล่อเขาเดินเป็นบอดี้การ์ดให้อยู่นะเนี่ย
เก่งมากทองหล่อ ทองหล่อ นั่งสวยแบบคุณทองแดงก่อน
นั่งซะหล่อเชียว
เฮ้ย
คุณยายไม่สบายใช่ไหมคะ วันนี้ให้หนูช่วยเถอะนะคะ ให้ทองหล่อไปดูแลหนูด้วยก็ได้
มีข้อแม้นะว่าหนูมองไม่เห็นห้ามออกจากสวนเด็ดขาด ทองหล่อคอยดูแลฟ้านะ